สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณรินทร์ บุญเลิศ เลขที่ สิบเก้า เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่สอง วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่อง Ebola Hemorrhagic Fever หรือไข้เลือดออกอีโบลานะคะ นิยามไข้เลือดออกอีโบลานะคะก็คือเป็นการติดเชื้อที่รุนแรง มีอัตราการเสียชีวิตถึงร้อยละเก้าสิบ สามารถเกิดขึ้นได้ในคนและสัตว์ค่ะ สาเหตุนะคะก็คือเกิดจากเชื้อไวรัสอีโบลาเลยค่ะ ก็ผ่านจากคนสู่คน โดยผ่านจากทางเลือด การหลั่งของร่างกาย หรือการติดต่อทางผิวหนังหรือเยื่อบุ แล้วก็ยังการติดยังติดต่อทางเข็มได้ด้วยค่ะ การโจมตีของไวรัสก็คือนี่ค่ะ ไวรัสจะค่อยๆเข้ามาในเซลล์แบบนี้นะคะ ปัจจัยความเสี่ยงก็คือการที่เราเดินทางไปยังพื้นที่ที่มีการระบาด อ่า เกือบทุกเกือบทุกกรณีที่เกิดขึ้นนะคะ คือมักเกิดขึ้นในแอฟริกาค่ะ แต่ก็ยังไม่มีการรายงานว่าเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะคะ อาการนะคะก็คือมีไข้ปวดหัวปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อและข้อต่อ เจ็บคอจุดมีจุดอ่อนๆ ท้องเสีย อาเจียน แล้วก็คือเจ็บที่กระเพาะอาหาร มีผื่น ดวงตาสีแดง แล้วก็มีการสะอึกเลือดออกทั้งภายนอกและภายใน แต่ถ้าเกิดคุณมีอาการเหล่านี้ก็อาจจะไม่ถือว่าเป็นอีโบลาก็นะคะ เพราะอาจเกิดจากร่างกายที่เราอ่อนแอ ก็คือต้องให้แพทย์วินิจฉัยอีกครั้งค่ะ การวินิจฉัยก็คือแพทย์จะถามเกี่ยวกับอาการของคุณและประวัติทางการแพทย์ ทดสอบทางกายภาพ แล้วก็ถ้าเกิดคุณได้รับการสัมผัสไวรัสมา แพทย์จะแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุข รวมถึงท้องถิ่น กรมสุขภาพ และศูนย์ควบคุมป้องกันโรค เพื่อยืนยันสถานะไวรัสของคุณ แพทย์ก็จะสั่งตรวจเลือดอีกครั้ง การทดสอบเหล่านี้ก็จะช่วยระบุตัวไวรัสและแอนติบอดีไวรัสได้ แอนติบอดีเนี่ยค่ะก็จะเป็นสัญญาณว่าร่างกายของคุณมีการระบุและต่อสู้กับไวรัสค่ะ การรักษานะคือคะก็คือยังไม่มีการรักษา ต้องแยกออกมาเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรค แล้วก็ต้องดูของเหลวและอิเล็กโทรไลต์ในร่างกายของคุณ ออกซิเจน และควบคุมความดันโลหิต แล้วก็ป้องกันภาวะติดเชื้อแทรกซ้อนค่ะ การป้องกันนะคะก็คือหลีกเลี่ยงการไปพื้นที่ที่มีการระบาด แล้วก็สวมชุดหน้ากากถุงมือเสื้อคลุมและแว่น และหลีกเลี่ยงการใช้เข็มด้วยค่ะ สำหรับวันนี้การให้ความรู้เรื่องไข้เลือดออกอีโบลาก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ